สวัสดีค่ะ พร้อมทำข้อสอบกันหรือยังเอ่ย ถ้าเทคนิคที่ให้ไปยังไม่พอมาติวกันต่อกับ
Eastland English.
วันนี้อาจารย์ยุดีและ
Ajarn Robert Eastland.
จะมาสอนติวข้อสอบภาษาอังกฤษ
English Test Tutorial 1B, Grammar and Usage. Number 3. I looked in the refrigerator and there blank
A
were not some water.
B
Was not some water.
C
Were not any water.
D
Was not any water.
โจทย์ข้อนี้ทดสอบเราเกี่ยวกับเรื่อง quantifier ก็คือคำบ่งบอกจำนวน เห็นคำว่า there เป็นประธาน เราจะใช้ verb ที่ตามมาเป็น were หรือว่า was นั้น ก็ต้องดูว่าคำนามที่ตามหลังมานั้น นับได้หรือว่านับไม่ได้ คำนามที่ให้มาในที่นี้เหมือนกันหมดทุกข้อเลยก็คือคำว่า water ซึ่งแปลว่าน้ำ เห็นไหมคะ เราไม่มี article ข้างหน้าว่า a เราไม่มี s ตามหลัง แสดงว่าคำนามในลักษณะนี้เป็นคำนามที่นับไม่ได้ คำนามที่นับไม่ได้เราจะนับเป็น 1 ดังนั้น verb อะไรเอ่ยที่เราใช้กับ 1 was หรือ were คะ แน่นอนเราจะต้องตอบ was เราจะตัดตัวเลือกคือข้อ A และข้อ C ผู้เรียนจะเห็นว่า were เราจะใช้กับคำนามที่มีมากกว่า 1 มาดูต่อนะคะว่าข้อ B กับข้อ D ข้อไหนล่ะเป็นข้อที่ถูกต้อง มาดูkeyword นะคะ คือคำว่า not มีเหมือนกันทั้งคู่เลย เราจะเลือกยังไงดี ให้จำไว้นะคะว่า not เป็นคำที่บ่งบอกถึงปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธเราจะเลือกใช้คำว่า any คำว่า any เราจะใช้กับประโยคอยู่2อย่างก็คือประโยคคำถาม และก็ประโยคปฏิเสธ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ
D was not any water. Number 3. I looked in the refrigerator and there was not any water. Number 4. They consider themselves to be eco-friendly, but they still use blank.
A
A lot of plastic.
B
Many plastic.
C
Much plastic bags.
D
Any plastic.
ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเช่นกันนะคะ ที่เขาทดสอบเราเกี่ยวกับ quantifier ก็คือคำบ่งบอกจำนวน มาดูที่คำนาม plastic ไม่มี a ไม่มี s ข้อ A ข้อ B ข้อ D แสดงว่านับไม่ได้ แต่เดี๋ยวก่อน bags มี s แสดงว่าจะต้องเป็นคำนามที่นับได้ เราใช้กับ much ไม่ได้นะคะ ข้อที่เราจะตัดต่อไปข้อไหนเอ่ย คำว่า many เป็นคำบ่งบอกจำนวนที่ใช้กับคำนามที่นับได้ แต่ว่าพลาสติกนับไม่ได้ เราก็ตัดทิ้งเช่นกันค่ะ เหลือข้อ A กับข้อ D จำได้ไหมคะ อาจารย์เพิ่งสอนไปว่าเราจะใช้ any ในรูปแบบประโยคก็คือ 1 เป็นรูปแบบประโยคปฏิเสธ แล้วก็ 2 เป็นรูปแบบคำถาม กลับไปดูที่โจทย์ในข้อที่ 4 ของเราค่ะ เป็นประโยคปฏิเสธไหมเอ่ย ไม่เห็นมีเลย เป็นคำถามไหม ก็ไม่ใช่ ดังนั้นเราจึงตัดข้อ D ทิ้งออกไปง่ายๆเลย เราได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะเสริมความรู้ให้นิดนึงว่าคำว่า a lot of สามารถใช้กับคำนามที่นับได้ และก็นับไม่ได้ค่ะ แต่เราจะใช้กับรูปประโยคที่เป็นรูปประโยคบอกเล่าเท่านั้น
A. A lot of plastic. They consider themselves to be eco-friendly, but they still use a lot of plastic.